MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ 10 แผนแรกประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะว่ามันจะมีแผนใหม่ๆอะไรหรือเปล่านะสัปดาห์นี้นะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 แผนแรกประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้างก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 200 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 แผนแรกประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ ก็ไปดูกันที่แผนแรก แผนแรกรหัสแผนก็จะเป็น C37 กดตามได้เลย base team แบบนี้ เอเชีย J League 2 แล้วก็ทีมที่ 17 นับมา 6 ทีมนี้เลย 17 Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะเป็นแผนนี้ 4 3 1 2 ก็จะมี MF ตัวหนึ่ง แล้วก็มี CF 2 ตัวนะ กลาง 3 ตัว แล้วก็เซนเตอร์ 2 ตัว รวมกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็น 4 ตัวนะทุกคนนะ จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้นะ แผนแรก ก็ไปดูแผนต่อไปก็คือแผนที่ 2 แผนที่ 2 รหัสแผนก็จะเป็น 2 5 13 2 5 13 เลื่อนลงมา นี่เลย กดตามได้เลยนะ back กลับมา change formation แล้วก็ default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 1 3 2 ที่มันหายไปนะอาทิตย์ก่อนนี้มันหายไปแล้วนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้มันกลับมาแล้วอยู่สโมสรนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปเซฟกันดูได้ เดี๋ยวมันก็จะหายอีกนะ ถ้าไม่ได้เซฟไว้นะ ประมาณนี้เลยนะแผนนี้ ถ้าใครหาอยู่ก็ไปเซฟกันไว้ได้เลย ก็แผนที่ 3 ก็จะเป็นรหัสแผน 25 แล้วก็สุดท้าย 25 แล้วก็ทีมสุดท้ายเลย back กลับมา change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 2 2 นะ มีหลัง 4 ตัว กลาง 2 ตัว MF 2 ตัว แล้วก็กองหน้า 2 ตัวนะ ประมาณนี้เลยนะ ก็จัดตามกันได้ ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้นะปึ๊บสวยๆแบบนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะแผนนี้นะ บางทีมันก็อาจจะหายได้นะทุกคนถ้าไม่เซฟไว้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะแผนที่ 3 นะ ก็แผนที่ 4 ก็ไปดูกัน แผนที่ 4 รหัสแผนก็จะเป็น 195 ยุโรป แล้วก็ 9 นี่เลย แล้วก็ทีมที่ 5 ตกลงไป แล้วก็มาแบบนี้แล้วก็ change formation default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 3 3 นะ ก็ตรงนี้จะปรับเป็น DMF ได้นะ แต่ปรับเป็น MF ไม่ได้นะ เป็นตัวรุกไม่ได้ ก็มีปีกซ้ายปีกขวาประมาณนี้นะ แผนนี้นะ ก็ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ถ้าจัด auto นะ สวยๆแบบนี้เลย ก็ต่อมาก็เป็นแผนที่ 5 แผนที่ 5 รหัสแผนก็จะเป็น 196 1 9 6 ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปเหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 2 3 2 ประมาณนี้นะ ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้ คือสวยๆแบบนี้เลยนะ ถ้าใครไม่มีก็ไป save กันได้นะ สัปดาห์นี้มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีแผนใหม่มาสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็สัปดาห์เมื่อกี้อาจจะมีนะ สัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยมีนะ นอกจากเป็นแผนแบบ 4 4 1 3 2 ที่อาจจะหายไปนะ ก็ไป save กันได้นะ ก็เอามาให้ดูนะ ก็บางทีอาทิตย์หน้ามันอาจจะหายได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูแผนที่ 6 แผนที่ 6 รหัสแผนก็จะเป็น 1 11 12 1 11 นี่เลย แล้วก็ทีมที่ 12 นับไป 6 12 ทีมนี้เลย back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปเหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 3 1 2 นะ หลัง 4 ตัว กลาง 3 ตัว ตัวรุก 2 แล้วก็ CF 1 ตัวนะ ถ้าเราจัด auto ก็จะได้ประมาณนี้ นี่เลยแผนนี้นะ ก็แบบทีมตึงๆเลยนะทุกคนนะ 4 3 1 2 นะ 4 3 2 1 ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูแผนที่ 7 แผนที่ 7 รหัสแผนก็จะเป็น 1 1 4 ยุโรป 1 แล้วก็ทีมที่ 4 back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปเหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 1 4 1 แต่ตรงนี้จะปรับเป็น MF ไม่ได้นะทุกคนนะ กลาง 3 ตัวนี้จะปรับเป็น MF ไม่ได้ ปรับได้แค่ DMF 3 ตัวแล้วก็ CMF 3 ตัวนะ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำแล้วก็หลัง 4 ตัวเหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้นะ แผนที่ 7 นะ ก็ไปดูแผนที่ 8 แผนที่ 8 รหัสแผนก็จะเป็น 215 เซาท์อเมริกา ลีกที่ 1 แล้วก็ทีมที่ 5 Back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 4 2 นะ มันก็จะคล้ายๆกับแผน Standard นะ แต่ว่า Standard มันจะอยู่สูงกว่านี้นิดนึงทั้ง 2 ตัวนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้นะ ถ้าใครแบบชอบกลางที่มันแบบเยอะๆนะ ก็เอาแผนนี้ไปเล่นได้นะ ถ้าเราจัด ให้จัด auto ก็จะได้ประมาณนี้นะ กลางรับ 2 ตัว หรือจะเอาเป็น box to box ก็ได้นะ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวานะทุกคนนะ ก็เน้นเอาความเร็วไว้นะ ปีกซ้ายปีกขวาแผนนี้ ก็ประมาณนี้แล้วนะ แผนที่ 8 นะ ก็ไปดูแผนที่ 9 แผนที่ 9 ก็จะรหัสแผนก็จะเป็น 149 1พรีเมียร์ลีก แล้วก็ทีมที่ 9 นี่เลย Back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปเหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 4 3 นะ มี SS 2 ตัว ปรับเป็น MF ไม่ได้นะทุกคนนะแผนนี้นะ แต่ว่าปรับ CF ตรงนี้เป็น SS ได้นะ ก็จะเป็น SS 3 ตัวได้นะ ถ้าปรับนะ แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำแล้วก็มีกลางรับ 2 ตัวนะ หรือไม่ก็ใส่เป็น box to box ได้นะ แล้วก็เล่นกลางรับได้ด้วยนะแผนนี้นะ แล้วก็เซนเตอร์ 3 ตัวนะแผนนี้ แล้วก็แผนสุดท้ายก็รหัสแผนก็จะเป็น 1 7 13 1 7 13 ก็นับมาเลย 6 12 13 ทีมนี้เลย Back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 4 3 ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะแผนนี้นะ ก็ลองเอามาให้ทุกคนชม แล้วก็เลือกกันเล่นได้ เลือกกันเซฟได้นะ ก็บางทีมันอาจจะหายไปก็อาจจะเสียดายได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็อาทิตย์นี้ก็ไม่มีแผนใหม่อะไรเยอะมากมายนะทุกคนนะ ก็รอดูสัปดาห์ต่อๆไปว่าจะมีแผนอะไรใหม่ไหมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ